อ่ะตามที่หนูเลือกนะคะ กระทงที่สวยที่สุด หนึ่ง สอง สาม และ สี่ มีใครคัดค้านไหม มีใครเห็นเป็นอื่นไหมคะ อ่ะพี่นิวอ่ะพี่นิวลุกลุกขึ้นเลยครับพูดดังๆนะครับ พี่นิวอ่ะออกมาข้างหน้าว่าไงครับ
อ่อนน่าจะเป็นที่สามแทนที่แสงดาวครับ
อะไรนะครับ
ที่แสงอ่อนจะเป็นเหมือนจะเป็นที่สามของแสงดาวครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าที่แสงอ่อนมันมีดอกไม้เยอะกว่าแสงดาวครับ
อ่า พี่แสงอ่อนมีดอกไม้มากกว่าพี่แสงดาว อ่ะ จริงหรือเปล่า อ่ะ ไหนดูซอก่อนสิ อ่ะ จริงไหมพี่นิวดูสิ อ่ะ พี่นิวบอกว่า อ่า แสงอ่อนน่าจะได้ที่สามแทนแสงดาว เพราะว่าในกระทงของแสงอ่อนมีดอกไม้มากกว่าแสงดาว ทุกคนเห็นว่าไงคะ เห็นด้วยไหมลองมาดู เห็นด้วยไหมคะ อ่า ลองมาดูก่อนจริงหรือเปล่า ตามข้อเท็จจริงที่พี่นิวพูดหรือเปล่าดูก่อน จริงไหมคะ อ่า ถ้าจริง ดังนั้นกลับไปนั่ง อ่า และแสงดาวกับแสงอ่อนสลับที่ค่ะ อ่า ถ้าเป็นลำดับตามนี้ ถ้าเป็นลำดับตามนี้มีใครคัดค้านอีกไหมคะ มีใครคัดค้านอีกไหม มีไหมคะ อ่า ไม่มี อ่า ไม่มีแล้วดังนั้นปรบมือให้ผู้ชนะเลิศหน่อยค่ะ